นี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้แกมา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินกาแฟข้างทางกันอีกแล้ว เอาอเมริกาโน่ไม่หวานเลยค่ะ
ได้ พอดีกำลังเก็บร้านอาจจะไม่สวยหน่อยนะใช่ค่ะพอดีว่าเปิดตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงจนถึงเที่ยงเนี้ยค่ะ
อ้าวเหรอ เอาเหรออ๋อ
ใช่
เรามาสาย มีแบบไหนให้บ้าง
ถ้าพี่ดื่มแบบ dark dark ไหมคะหรือว่าดื่มแบบ light fresh fresh เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเอาไลท์ก็ได้
light light เหมือนกันเนาะโอเคไม่หวานใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราใช้กาแฟอะไรนะ เม็ดกาแฟ
ถ้าเม็ดกาแฟก็คือเรามีเรามีเยอะมากแต่ว่าเราจะใช้เป็นตัวหลักของการทำการทำแบบพวกอเมริกาโน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะใช้เป็นตัวโบโลเวนค่ะเป็นตัวคั่วกลางแล้วก็จะใช้เอ่อโรบัสต้าคั่วเข้มสำหรับคนที่ชอบความเข้มขึ้นมาหน่อยแต่เราจะใช้การ
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
blend ผสมกันแล้วก็จะมีปางขอนกับลังกาด้วยค่ะ ใช่
อืม
เรา blend หลายตัวมากค่ะพี่แล้วแต่คนที่แบบเขามาแล้วเขาอยากได้รสชาติแบบไหนเราก็จะบอกเขาว่ามันจะมีตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นคนเลือกได้
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นตัวนมส่วนใหญ่เราจะใช้โรบัสต้า
อือฮึ
ว่าเดี๋ยวจะมีตัวใหม่เข้ามาก็จะเป็นโรบัสต้าที่มีความรสชาติถั่วๆหน่อยเหมือนแอลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ลูกค้ามาตอนเที่ยง หลายเรื่อยเลย
ไม่ยังไม่หมด
โอเค
อันนี้จะมีความ light กว่าตัวที่สองที่จะทำ
อ๋อ อันนี้ตัว light
เนี่ย
ใช่ค่ะ
ปกติน้ำมันจะเต็ม
อ่ะฮะ
มันจะเต็มตัวนี้เลย แล้วก็ก็อัดไล่น้ำลง
ครับ อ๋อ นี่ได้แล้วตัว light
ก็เนี่ยมีอยู่
อันนี้แบบ light light light
มันแน่น
เออ
กินไปแล้วมันแน่นเลยได้ไหมครับ
อยู่บ้านด้วยกัน อ่ะ
รสชาติกาแฟแน่นแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็ออกหวาน
เออใช่บ้านเป็นยังไง มันแน่นเลย <laughs> ก็หวาน
พี่ยา
ก็กินนะแต่แบบว่าไม่ได้แบบรู้กาแฟมากขนาดนั้นแต่แบบว่าเออเออก็ได้มันก็เปรี้ยวอยู่
เช้าค่ะในในพี่ยามันเป็นตัวไหนเบอร์รี่อยู่ปะ โอ้ยเสียดาย
ที่เมื่อกี้สั่ง light สองใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนเป็น
ใช่
light หนึ่ง dark หนึ่งพันไหม
ได้อยู่ค่ะพี่
เป็นอเมริกาโน่ทั้งคู่
ก็คือจะเพิ่มเพิ่มเป็นตัวโรบัสต้าเข้าไปด้วยอีกนิดนึง
อ๋อ
ใช่เพราะว่าจะเป็น base ตัวเดียวกันกับตัว light อยู่แล้วอย่างเงี้ยเปรี้ยวแบบ light ๆหน่อยโอเคได้ค่ะ
เออันนี้เป็นตัวเข้มนะคะ
สองแก้วเท่าไหร่
ของแก้วแปดสิบบาทค่ะ
มาแล้ว
เขากำลังไป เขากำลังลงคอลเลกชัน
dark
ค่ะ
ชิมก่อน
ก็จะลงคอลเลกชัน
อันนี้เองจะมาหลายรอบแล้ว
มาไม่ติดอ่ะ
มาไม่ทัน
แล้วก็
อืม
ลูกค้าไว้ติด
อธิบายไม่ถูกเพราะว่าเราเราอาจจะแบบไม่ใช่แฟนกาแฟแต่โอเคอร่อยอร่อยกินได้
อร่อย มันเข้มไป
มันมีความเปรี้ยวๆนิดนึงนิดนึงเนาะ
ใช่ มันจะเป็นตัว base ของอันนั้นลงอยู่ด้วย แล้วก็จะใช้เป็นตัวคั่วเข้มด้วย แต่ว่าจะใช้ในปริมาณที่ไม่มาก
นะ เออมันไม่ขมอ่ะนะมันไม่ขมแล้วมันก็กินง่าย
ใช่ อยากกิน อยากกิน
เปรี้ยวๆนิดๆหวานๆหน่อย
เขาชอบแบบนี้มากกว่าอันนี้อันนี้คือ dark
ใช่ค่ะจะเป็น
ๆนัว
dark แต่ว่ายังไม่ใช่ dark แบบ dark จัดอย่างเงี้ย
dark มาก อ๋อแต่ว่าคือมันก็สามารถสั่งแบบ dark จัดได้แบบนี้ใช่ปะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะแต่อันนี้ยังทำให้กินง่ายอยู่
เออเออกินง่าย
ใช่คนแบบชอบ dark มากๆก็คือแบบ
อ๋อ
เอออร่อย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากร้านหน่อย
ชื่อร้านแกนมานะคะเป็นแกนมา slow bar ค่ะทุกอย่างจะทำแบบช้าๆหมดเลยก็ต้องรอนิดนึงอยู่ที่หน้าแขวงชนบทแล้วก็ตรงข้ามกับกองกำลังสุรนารีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ <laughs> บ๊ายบายมาแล้วจ้ะ ความอร่อยของมันคือ น้องเขาบอกว่ามันก็มีแบบหลายรสชาติอะไรเงี้ยเนาะหลายระดับความเข้มให้เลือกแล้วก็เรา
เมล็ดกาแฟหลายตัวหลายแบบ
เออแล้วก็มีเม็ดกาแฟหลายตัวแล้วก็มีหลายแบบแล้วก็ เออ slow life จริงเอ้ย <laughs> slow life จริง
สโลบาร์
slow bar เหมือนเหมือนชื่อเลย Grandma Slow Bar แต่ก็เขาก็ทำแบบเป็น handmade อะเหมือนแบบว่าทำมือทุกขั้นตอนเลยอะปกติไม่ค่อยชอบกินอเมริกาโน่ เย็นเออคือถ้าเป็นกาแฟร้อนอะส่วนใหญ่จะกินแบบว่าเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเลยคือเหมือนอเมริกาโน่ร้อนนั่นแหละเออแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟเย็นก็คือจะชอบกินพวกแบบ ลาเต้หวานน้อยแต่ว่าคือพอหลังๆมาเนี่ยเราเริ่มมาลองกินพวกเมนูที่เป็นเป็นอเมริกาโน่อะบางร้านคือก็จะแบบ เข้มมากขมอะไรเงี้ยบางร้านก็จะมีความเปรี้ยวหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ เออมันมันกินง่ายร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่อเมริกาโน่เขาว่าแบบ
ดีนะ
กินง่ายก็มันหอมมันมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆแต่ว่าฟ้าไม่ได้กินแบบ แบบ dark จัดนะก็อยากลองเหมือนกันว่าเออ dark จัดมันจะเป็นยังไงสำหรับคนที่สนใจนะคะใครที่อยู่สุรินทร์นะคะ ก็มาชิมกันได้ที่ Grandma Slow Bar นะคะวันนี้เราไปกันก่อนนะคะ bye bye ได้กาแฟแล้วจ้า โอ้ยไม่ได้